ทีนี้รอบสอง ทีนี้รอบรอบรอบสองเอ่อรอบสองจะไปรัสเซียอีกทางนี้ทำไงล่ะวางแผนกันละวางแผนไปไงดีว่า จะเอาเมียออกไปก็ไม่ได้แล้วนี้ซ่อน ซ่อนฉันกันอ่าซ่อนฉันกันเอ้าซ่อนกูตรงไหนละทีนี้ของเรือนี่นี่ค่ะทุกคนเรือเป็นอย่างนี้ใช่ปะอ่ะเรือเป็นอย่างนี้ใช่ปะมันมีทั้งหมดเจ็ดร้อยห้องมันมีเจ็ดร้อยห้องห้องนอนมีเจ็ดร้อยห้องเอาไงอ่ะ ซ่อนฉันไว้หนึ่งห้องในเจ็ดร้อยนั้น โดยมีโดยมีคนทำความสะอาดที่เป็นลูกเรือความสะอาดผู้ชาย คอยหลอกล่อ เขาตรวจนะคะไอเรืออย่างเงี้ยพอลงข้ามฟากปุ๊บเนี่ยมันจะมีตำรวจ ของอันเนี้ยเข้ามาตรวจเลยเขาจะมาพร้อมกับสุนัขดมกลิ่น อ่าเขาจะมาสุนัขดมกลิ่นแบบของ ของรัสเซียน่ะเขาจะต้องเอาสุนัขดมกลิ่นมาดมยาเสพติดดมอะไรไหมดมเอาต่างชาติเข้ามาไหมดมอะไรไหมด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 มทุกอย่างอ่ะอืมเขาดม แล้วเขาเอาไปฉันไปซ่อนไว้ในห้องที่แบบห้องนั้นในห้องห้องห้องนั้นแหละห้ามมีเสียง ห้ามมีเสียง แล้วก็ แล้วก็อะไรนะร้อนมากเพราะแอร์มันไม่เปิดไงเพราะตอนนั้นแอร์ไม่เปิดเขาปิดแอร์แล้วไงเพราะว่าเขาต้องเปิดห้องให้ให้สุนัขดมกลิ่นกับทหารเข้าไปตรวจเอาชิบหายแล้วกูแม่งครั้งเดียวเลยจากนั้นมาเอาทำไงดีก็เงียบกริบร้อนก็ร้อนร้อนมากทุกคนแม่กูนึกเข้าใจถึงพม่าหนีเข้าเมืองไทยเลยพม่าร้อนมากโอ้โหแล้วอย่างเงี้ยอ่าไอคนทำความสะอาดที่ว่าเปิดห้องให้ดูอ่ะอ่ะเขาก็แบบเปิดแบบคือมันเปิดเจ็ดร้อยห้องอะเนาะเออบางห้องก็ตรวจเหมือนแบบพอตรวจห้องนี้ปุ๊บพอตรวจห้องเราปุ๊บเขาเปิดแบบเห็นไหมไม่มีอะไรใช่ไหมก็อย่างเงี้ยไอ้โอเคโอเคเนี่ยเนี่ยดูสิดูสิไม่มีอะไรอะไรเงี้ยแต่แม่กูแม่งอยู่ตรงนั้นนะแบบอือทุกคนมันแบบ มันแบบร้อนมากอะแต่ถ้าโดนจับวันนั้นนี่คือสามีฉันก็โดนจับด้วยถ้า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 แนวแนวเนี่ยคือโดนจับทั้งฉันทั้งสามีเนี่ยก็โดนอ่ะคือตอนนั้นคือร้อนอ่ะคือร้อนแล้วก็ไอคนเปิดห้องมันก็เปิดแบบเร็วๆแล้วก็เออมีอย่างอยู่ในห้องนั้นอ่ะตดดังปุ๊ดหนึ่งตายละกูหมามันก็ไม่เห่าเออดีมากหมามันไม่เห่าแบบแบบไม่ให้หมาเข้าไงคนคนที่แบบอ่าดูแลห้องอ่ะก็แบบแบบเปิดเหมือนแบบโอเคโอเคอะไรเงี้ยเออโอเคโอเคก็ผ่านไป
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
จดทะเบียนไม่ได้ ฉันเอ้า คือแม่กูมาถึงจุดนี้แล้วทำไมจดไม่ได้คะ เขาบอกว่าก็ เขาก็บอกว่าตุรกี ไม่ได้เหมือนอย่างที่พวกคุณคิดนะอะไรเงี้ยเออไอแล้วไอชีก็ speak English ว่าตุรกี not same you think อะไรเงี้ยคือเขาต้องแบบอยู่ต้องแบบคือไม่ใช่ว่าทิ้งทิ้งขว้างๆมาแบบแต่งแล้วทิ้งแต่งแล้วทิ้งคืออัตราการเสียหย่าคงสูง คงสูงเออไหนเราไม่รู้ไงนางก็บอกว่า คือมันไม่ได้เหมือนที่คุณคิดนะ คือสังคมเอ่ยอะไรเอ่ยอ่าทุกทุกอย่างศาสนา เราไม่แต่งให้เราแต่งให้ไม่ได้ ไอ้ฉันบอกว่าโอเคถ้า you ไม่แต่ง ก็ไม่เป็นไรฉันก็พูดอย่างนี้แหละอายุไม่จดให้ก็ไม่เป็นไรก็คือมันไม่จดให้เราอ่ะฉันจะไปจดที่เมืองไทยก็ได้ฉันก็ว่าอย่างนี้เนาะมันคือคือตอนมาแรกๆที่ไทยแลนด์ยังไงฉันว่าไทยแลนด์แม่งกูดีอย่างเดียวเลย คือประเทศไทยของฉันนี่คือดีที่สุดเป็นประเทศที่ง่ายที่สุดประเทศที่ดีที่สุดจนบางครั้งตอนแรกๆคนคนตุรกีก็แบบว่า อะไรก็ไทยแลนด์อะไรเธอก็ไทยแลนด์อะไรก็ไทยแลนด์เหมือนคนข้างนอกนะอะไรเธอก็ไทยแลนด์ ก็จริงๆทุกคนไทยแลนด์นี่คืออะไรมันง่ายหมดว่าคุณจะจดทะเบียนคุณจะทำอะไรมันง่ายทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายการเข้าสู่ระบบราชการมันง่ายนะคะ สุดท้ายเนี่ยเราบอกไม่เป็นไรงั้นไอจะไปแต่งที่เมืองไทยงั้นฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องแต่งที่ตุรกีฉันก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย คือสุดท้ายเนี่ย เขาก็ผู้หญิงคนนี้มันก็มองแบบเอออีคนนี้มันก็มันก็แบบไม่ได้ปลอมเว้ยมันไม่ได้แบบปลอมแบบจะมาแต่งงานไอ้พวกปลอมแต่งงานมันก็เยอะเออเขาก็เลยบอกว่าอ่ะฉันเห็นใจเธอฉันรู้มาฉันจะจดทะเบียนให้เธอแล้วแม่งก็เป็นซีตัวเลยเว้ยก็เป็นซีก็จดทะเบียนให้ เออนั่นแหละจดทะเบียนให้จดทะเบียนให้ปุ๊บเนี่ยมีปัญหา มีปัญหาอีกสีเนี่ยสีนี่ปัญหาเยอะ ปัญหาเยอะเพราะว่าอะไรเพราะสีสามีเป็นกัปตันกัปตันเรือรุ่นเล็กก่อนรุ่นเล็กก่อนกัปตันแบบรุ่นแบบแบบเพิ่งจบใหม่ก็ยังไม่ใช่แบบ แบบบิ๊กกัปตันถูกไหมดังนั้นไม่สามารถที่จะเลือกงานได้ จากนั้นมาปุ๊บ เช่าบ้านไปเช่าบ้านอยู่การไปเช่าบ้านที่ตุรกีคุณจะต้องจ่ายเงินมัดจำใช่ไหมจ่ายเงินมัดจำพอไปอยู่ในเช่าบ้านปุ๊บปัญหาคือจะอยู่ยังไงล่ะ ภาษาฉันก็ไม่ได้ ถูกไหมสามีก็ลงเรือ พ่อแม่สามีก็บอกมาอยู่กับเขาฉันบอกไม่ฉันอยู่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่สามีก็ไม่ได้ จนสุดท้ายเนี่ย บริษัทก็เลยบอกว่างั้นเอาเมียมาอยู่ด้วยในบนเรือเลย เออเอาเมียมาอยู่เอาเมียมาอยู่บนเรือเลยแม่งโคตรดีใจเลยไปอยู่กับสามี ก็ไปอยู่ในบนเรือนี่เลยค่ะทุกคน มันก็เป็นอะไรที่แบบไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าในบนเรือก็เป็นผู้หญิงคนเดียวเลย แล้วตอนนั้นสามีฉันก็เป็นกัปตันคนเล็กซึ่งมันไม่สามารถที่จะ ที่จะเอ่อ thank you นะคะไม่สามารถที่จะเลือกเลือกได้เลยว่าวันนี้อากาศดีหรือไม่ดีฉันจะต้องลงเรือแบบไหนถูกไหมคะ แล้ว คือคนที่จะเลือกคือกัปตันใหญ่ถึงจะเลือกว่าฉันจะต้องลงเรือแล้วมันช่วงที่มีพายุทุกคน โอ้โหฉันว่าแผ่นดินไหวนี่ยิ่งกว่าเรืออีกคุณไอ้ที่เรือมันเป็นอย่างเงี้ยไอ้ที่คลื่นมันสูงสูงเวลาพายุมันเข้าอ่ะทุกคนโอ้โหฉันเห็นคือแบบแบบคนเนี่ยนะคะเทกระจัดไปตรงนู้นเทกระจัดไปตรงเนี้ยโอ้แล้วแล้วแล้วคือนอนเนี่ยนะทุกคนคือยืนไม่ได้เลยถ้าถ้าเรือมันโคลงอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยขนาดเรือเรือเรือสมุทรนะ โอ้อยู่บนเรือทั้งหมดสี่เดือน อยู่ช่วงคือพายุเนี่ยนะฮะ เออไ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 อคลื่นที่มันสูงสูงนี่ทุกคนมันสูงเงี้ย เงี้ยโอ้เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมไอ้คลื่นที่มันสูง แล้วมันก็เรือมันก็โค้งอยู่อย่างนั้นนะโอ้โค้งอยู่อย่างนั้นนะ แล้วกลางคืนเวลาแฟนฉัน เข้าเข้าเวรเนี่ยเข้าเวรก็จะต้องมีการส่องกล้องส่องทางไกลดูเร็วดูเร็วได้เนี่ยก็ก็ก็สนุกนะในบนเรือก็สนุกนะส่องกล้องส่องทางกงทางไกลอะไรเงี้ยมันก็จะมีการดู traffic เหมือนเหมือนเครื่องบินนั่นแหละดูแบบชนกันไหมอะไรเงี้ยค่ะอุ้ยคลื่นทะเลน่ากลัวมากแล้วจนตอนนั้นคือชินบัญชรเลยอู้ไม่คาถาชินบัญชรคือไม่กูต้องสงบสงบคลื่นน่ะคืออยู่ตรงนั้นเลยแต่ไม่แพ้ไม่เคยแพ้เรือเลยไม่แพ้เรือไม่แพ้เลยเลยแต่แต่ลูกเรือเนี่ยคือกัปตันมันจะอยู่ชั้นบนนะฮะกัปตันอยู่ชั้นบนลูกเรือเนี่ยจะอยู่ใต้ท้องเรือนะฮะลูกเรืออืมทนมากเลยฮะทุกคนทนนะฮะทุกคนเราถึงว่าชีวิตของทุกคนน่ะมันมันมีอุปสรรคกันทั้งนั้นแหละนะฮะทุกคนดังนั้นเนี่ยมันกว่าชีวิตมันจะลงรอยได้เลยนะคะมันน่าน่าแบบนั่นนะฮะเรือเดินสมุทรให้ดูนะฮะอืม เนี่ยนะฮะทุกคน เนี่ยเนาะเรือเดินสมุทรเออเนี่ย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 นะคะเนี่ยเนี่ยเรือเดินสมุทรอย่างนี้ใช่ปะเออเนี่ยเรือเดินสมุทรใช่ปะเออเนี่ยเนี่ย เอ่อ อย่างพวกสีก็จะอยู่บนเนี้ยเออนะฮะบนเนี้ยห้องห้องของพวกหนูพวกหนูนะเนี่ยไอห้องที่มันเป็นอยู่ข้างบนเนี้ยข้างบนเนี้ยคือห้องที่พวกหนูอยู่คือห้องกัปตันแล้วลูกเรืออยู่ตรงนี้นะคะลูกเรือนี่คืออยู่ใต้ท้องน้ำนี่นะลูกเรือทั้งหลายเนี่ยคนที่จะอยู่ข้างบนได้ทั้งหมดคือแค่กัปตัน สามสี่ คนเท่านั้นพวก chief engineer อยู่ข้างล่างหมดเลย engineer ทั้งหลายอยู่ข้างล่างหมดเลยนะคะทีเนี้ย ข้างล่างเนี่ยคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเวลามีมีพายุจะไม่ค่อยรู้สึก แต่ไอคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยเวลามีพายุเนี่ย คือรู้สึกสุดๆสุดๆของความแบบ โคลงเคลงอ่ะ ทีนี้ทีนี้มัน เราไปท้องบนเรือเอาไปเย่ไปท้องกันบนเรือไปท้องบนเรือเอาแล้ววันนั้นน่ะเออ อืม ท้องบนเรือ ท้องกี่เดือนปะสี่เดือนสิอืมสี่เดือนบนเรือทุกคน ไปท้องสี่เดือนบนเรือนี่แบบ โอ้โหอ้วกอ้วกใส่ธงใส่ถุงแล้วเอาไงท้องบนเรือเรือกระจุยเรือเลยเออข้าวใหม่ปลามัน ท้องบนเรือผู้หญิงคนเดียวเนาะเออขึ้นลงขึ้นลงผู้หญิงตัวผอมๆเนี่ยลงแล้วที่เคยแล้วจากนั้นมาพอท้องบนเรือปุ๊บเออแรกๆปุ๊บสามีก็เลยย้ายไปทำเรือเรืออะไรคะเรือท่องเที่ยว จากเรือเดินสมุทรอ่าจากเรือเดินสมุทรสามีแม่งย้ายไปทำเรือท่องเที่ยวอ่าทีนี้เรือท่องเที่ยวละอ่าแม่งเรือท่องเที่ยวสนุกละตอนนั้นก็ท้องท้องท้องยังแบบเล็กๆเนี่ยก็ไปทำเรือท่องเที่ยวนี่เรือท่องเที่ยวจะไม่ค่อยโคลงเคลงเพราะว่าเรือท่องเที่ยวมันจะเป็นในแนวแบบไป summer summer time แล้วก็จะไปในแนวแบบ smooth smooth ใช่ไหมอ่าทีนี้พอไปเรือท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยอ่า พอไปเรือท่องเที่ยวมันก็จะในเรือท่องเที่ยวมันก็จะมีห้องนงห้องนอนให้ห้องอะไรให้แล้วก็มีรถมีโอ้โหนักท่องเที่ยวชายไต้หวันไต้หวันสนุกมากเรือท่องเที่ยวนี่เป็นเรือที่สนุกมากเลยแต่มีปัญหาอ้าวมีปัญหาอีกละกูแม่งไปไหนมีปัญหาชีวิตผู้หญิงไทยหลายๆคนเนี่ยทุกคนแหละชีวิตทุกคนมันมีปัญหาหมดแหละพูดถึงว่าไอ้อุปสรรคเรื่องอุปสรรคพอไปถึง อ่ารัสเซียปุ๊บ ตรวจพาสปอร์ต พอตรวจพาสปอร์ตปุ๊บอ้าวไม่ตูตูไม่ใช่พนักงานบนเรือเท่ากับว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว เขาก็ต้องเอาเราออกจากเรือไปเลย เอาเอาฉันออกจากเรือไปแล้วทำไงในทีนี้ จะคุณจะเข้ามาในเรือได้ก็ต่อเมื่อเรือจะข้ามฝั่งกลับมาตุรกีสามวัน เอาทำไงทีนี้ฉันฉันทำไงทำไง ก็เลยต้อง ไปอยู่ข้างนอก ข้างนอกแบบแบบต้องไปเช่าโรงแรมอยู่ต่างหาก แล้วภาษารัสเซียก็ไม่ได้ เอาชิปแล้ว แล้วทีเนี้ย ทีนี้เขาก็จะกันเราไปละ กันเราแบบว่า อ่าเรือเนี่ย อยู่อยู่ใน port ถูกไหมเรืออยู่ใน port แต่เราเนี่ยเข้าผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองไปแล้วปุ๊บเราไปยืนรออยู่ตรงนั้น สามีฉันได้เป็นกัปตันเล็กใช่ไหมก็ไปเกาะเสาอยู่ This is my wife This is my wife ฉันเป็นกัปตันเรือลำเนี้ย This is my wife I have to take she uh with me ไม่ได้ รัสเซียบอก no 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 she not worker she passenger อ้าว passenger แล้วกูซวยแล้ว passenger ผัวฉันเป็น worker ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเลย สามีบอก wait me wait me there wait me there สามีบอก wait me wait me there ไอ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 ทหารรัสเซียบอกไม่ได้ you cannot wait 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 here you have to go out เอา out เลยทีนี้กู out alone เลย out alone ไปตรงไหนดี สามีบอก wait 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 สามีบอกบอกเพื่อนว่าไอไอไอลูกเรือว่าไอลูกเรือนะ go near her อ่ะ go near her เออ go near ไอไอฉันก็รอไอไอนั่นก็แต่งตัวแบบวุ้ยมาหนุ่มเอาหนุ่มเอาหนุ่มมา take care สีเลยทีนี้โอ้โหหนุ่มหนุ่มหน้าตาดีมา take care ฉันเลย คือ take care จนกว่าแฟนฉันจะเคลียร์เรื่องของพาสปอร์ตคือคือแฟนเราเป็นออฟฟิศใช่ไหมออฟฟิศกัปตันก่อนมันต้องไปออฟฟิศกัปตันก่อนตอนนั้นก็ต้องเคลียร์พาสปอร์ตเคลียร์เอกสารเคลียร์ document น่ะกว่าจะเคลียร์นะทุกคนทั้งคืนน่ะแล้วฉันเนี่ยต้องไปอยู่กับเด็กคนนี้ต้องเด็กคนนี้ต้องไป take care ฉันต้องแบบอุ้ยมันอยู่ยากต้องไปกินอะไรอย่างเงี้ยอยู่ยากทุกคนเพราะมันก็เป็นเหมือนกับเราก็ไปกับชายคนอื่นก็ต้องไป take care อย่างเงี้ยทุกคนกว่าสามีจะมาได้ก็คือตอนกลางคืนเที่ยงคืนนู่นเนี่ย โอ้โหแบบชีวิตนี่แบบหลังจากนั้นมาโอเค กลับมาในเรือละอ่ะกลับมาในเรือแล้วทีนี้รอบสอง ทีนี้รอบรอบรอบสองเอ่อรอบสองจะไปรัสเซียอีกทางนี้ทำไงล่ะวางแผนกันละวางแผนไปไงดีว่า จะเอาเมียออกไปก็ไม่ได้แล้วนี้ซ่อน ซ่อนฉันกันอ่าซ่อนฉันกัน เอ้าซ่อนกูตรงไหนละทีนี้ของเรือ นี่ นี่ค่ะทุกคนเรือเป็นอย่างนี้ใช่ปะอ่ะเรือเป็นอย่างนี้ใช่ปะมันมีทั้งหมดเจ็ดร้อยห้อง มันมีเจ็ดร้อยห้อง ห้องนอนมีเจ็ดร้อยห้อง เอาไงอ่ะ ซ่อนฉันไว้หนึ่งห้องในเจ็ดร้อยนั้น โดยมีโดยมีคนทำความสะอาดที่เป็นลูกเรือความสะอาดผู้ชาย คอยหลอกล่อ เขาตรวจนะคะไอเรืออย่างเงี้ย พอลงข้ามฟากปุ๊บเนี่ยมันจะมีตำรวจ ของอันเนี้ยเข้ามาตรวจเลย เขาจะมาพร้อมกับสุนัขดมกลิ่น อ่าเขาจะมาสุนัขดมกลิ่นแบบของ ของรัสเซียน่ะเขาจะต้องเอาสุนัขดมกลิ่นมาดมยาเสพติดดมอะไรไหมดมเอาต่างชาติเข้ามาไหมดมอะไรไหมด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 มทุกอย่างอ่ะ อืมเขาดม แล้วเขาเอาไปฉันไปซ่อนไว้ในห้องที่แบบห้องนั้นในห้องห้องห้องนั้นแหละห้ามมีเสียง ห้ามมีเสียง แล้วก็ แล้วก็อะไรนะร้อนมากเพราะแอร์มันไม่เปิดไงเพราะตอนนั้นแอร์ไม่เปิดเขาปิดแอร์แล้วไงเพราะว่าเขาต้องเปิดห้องให้ให้สุนัขดมกลิ่นกับทหารเข้าไปตรวจเอาชิบหายแล้วกูแม่งครั้งเดียวเลยดังนั้นมาเอาทำไงดีก็เงียบกริบร้อนก็ร้อนร้อนมากทุกคนแม่กูนึกเข้าใจถึงพม่าหนีเข้าเมืองไทยเลยพม่าร้อนมากโอ้โหแล้วอย่างเงี้ยอ่าไอคนทำความสะอาดที่ว่าเปิดห้องให้ดูอ่ะอ่ะเขาก็แบบเปิดแบบคือมันเปิดเจ็ดร้อยห้องอะเนาะเออบางห้องก็ตรวจเหมือนแบบพอตรวจห้องนี้ปุ๊บพอตรวจห้องเราปุ๊บเขาเปิดแบบเห็นไหมไม่มีอะไรใช่ไหมก็ <laughs> เห็นไงโอเคโอเคเนี่ยเนี่ยดูสิดูสิไม่มีอะไรอะไรเงี้ยแต่แม่กูแม่อยู่ตรงนั้นนะแบบอือทุกคนมันแบบ มันแบบร้อนมากอะแต่ถ้าโดนจับวันนั้นนี่คือสามีฉันก็โดนจับด้วยถ้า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 แนวแนวเนี่ยคือโดนจับทั้งฉันทั้งสามีเนี่ยก็โดนอ่ะคือตอนนั้นอะคือร้อนอ่ะคือร้อนแล้วก็ไอคนเปิดห้องมันก็เปิดแบบเร็วๆแล้วก็เออมีอย่างอยู่ในห้องนั้นอ่ะตดดังปุ๊ดหนึ่งตายเลยกูหมามันก็ไม่เห่าเออดีมากหามันไม่เห่าแบบแบบไม่ให้หมาเข้าไงคนคนที่แบบอ่าดูแลห้องอ่ะก็แบบแบบเปิดเหมือนแบบโอเคโอเคอะไรเงี้ยเออโอเคโอเคก็ผ่านไป พอผ่านไปปุ๊บทหารไปปุ๊บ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 พอผ่านไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็ถึงเอาฉันมาออกไป พอฉันมาออกไปปุ๊บแล้วแฟนเริ่มคิดแล้วว่าเอาไงดีว่า ต่อไปมาไม่ได้แล้วเนี่ยต่อไปมาไม่ได้แล้วเอาไงดีว่า แม่งก็ท้องด้วยทำไงดีวะไปอยู่กับพ่อใช่ไหมบอกโอ๊ย no no เลยฉันไม่อยู่กับพ่อก็เลยแบบส่งไปไปเมืองไทยเลยจบข่าวเออแฟนก็เลยส่งไปคลอดที่เมืองไทยอ่ะไปอยู่ที่เมืองไทยเลยดีกว่าอืมแฟนบอกงั้นเธอกลับไปเมืองไทยเนาะอะไรเงี้ยตอนเนี้ยไปกลับไปตั้งหลักกันก่อนที่เมืองไทย เออแฟนก็ทำงานไปก่อนเพราะว่า หนึ่งจะมาอยู่อย่างเงี้ยในเรือก็ไม่ได้แล้วมันอันตรายถูกไหมแล้วมันก็หลายอย่างจะไปอยู่ในเรือสินค้ามันก็โคลงเคงไปอยู่กับพ่อฉันพ่อฉันกับแม่ฉันดูแลฉันบอกว่าไม่ได้เลยภาษาอังกฤษไม่ได้คนตุรกีไม่ได้ภาษาอังกฤษเราอยู่กันไม่ได้และอีกอย่างเวลาฉันจะไปนอนบ้านเธอแต่จะไปนอนดูโทรทงโทรทัศน์มันก็ไม่ได้แล้วเราก็ไม่ได้อะคือที่แม่ฉันก็บอกไปอยู่บ้านเราดีกว่ากลับมาอะไรเงี้ยก็เลยกลับไป ทีนี้พอกลับไปปุ๊บนี่ยาวเลยยาวจนลูกอายุเก้าเอ่อสิบเอ็ดเดือนน่ะพี่โจดิคะสิบเอ็ดเดือนถึงมาถึงกลับมานะคะทุกคนอืมถึงกลับมา นั่นแหละดังนั้นเนี่ยชีวิตของสีเนี่ยมัน มันไม่ใช่ง่ายๆทุกคนของสีมันไม่ได้ง่ายดังนั้นที่พ่อสีบอกว่า กูกลัวกลัวกลัวมึงทิ้งผัวมึงเนี่ยไม่ใช่เพราะพ่อมันไม่ใช่แล้วคือคือตอนนี้มันมันข้ามผ่านของคำว่าสีมีลูกแล้วเนาะสีมีลูกแล้วสีก็จะมานั่งนั่งไปหาแฟนคนอื่นอีกไม่ได้มันไม่ได้แล้วละพ่ออะไรเงี้ยก็จงไว้ใจและอีกอย่างหนึ่งเวลา คือเรามันเราไม่ได้มีความคิดกับคนอื่นแล้วล่ะตอนนี้คือเรามีลูกแล้วเนาะทุกคนแล้วอายุเราขนาดนี้แล้วหลายๆคนผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยคือเมื่ออายุเราขนาดนี้เราคงไม่มานั่งมองผู้ชายคนอื่นแล้วแหละหรือแล้วแต่นะคะแต่แต่บางคนเขาก็อาจจะมอง <laughs> เราก็ไม่รู้อะแต่เราเราก็สงสารลูกเรานั่นแหละเนาะทุกคนก็มีลูกมีเต้าแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้ชายเนี่ยที่เขาอยู่กับเราเขาก็ดีกับเราไงอืมดังนั้นเราอะก็ ก็คงคงไม่สามารถที่จะปันใจกันได้ละอืมบางครั้งเนี่ยนะมันน่าสงสาร ชีวิตมันมันไม่ได้ปูด้วยด้วยดอกกุหลาบหรอกทุกคน แล้วทุกคนกว่าที่ที่สีจะมีทุกวันนี้ได้นะทุกคนรู้ไหมว่าสามีสีเนี่ยเป็นคนใจดี ใจดีและทีเนี้ยรู้ไหมว่าพี่ชายของสามีเนี่ย พี่ชายของสามีพี่ชายคนโตเนี่ยเมื่อรู้ว่าสามีเป็นคนใจดีก็คือจุดอ่อน ขอเงิน ขอเงินชนิดที่แบบขออ่ะขอชนิดที่แบบเยอะอ่ะก็ช่วงที่แต่งงานใหม่ๆเนี่ยพ่อเนี่ยพ่อแฟนเนี่ยที่ช่วงนั้นสามียังไม่มีเงินใช่ไหม ก็ให้เงินแฟนเนี่ยมาบอกว่า ให้เงินก้อนเลย บอกเอาเงินเนี้ยไปตั้งตัวนะใช่ไหมเอาเงินไปตั้งตัวเพราะเพิ่งแต่งงาน แต่เมื่อพี่ชายรู้ก็ถึงบอกว่าครอบครัวเนี่ยบางครั้งมันก็แบบอืมเหลือเกินนะคะไอ้พอพี่ชายเนี่ยรู้ว่าสามีได้เงินก้อนปุ๊บพี่ชายมันรู้ไงมันก็บอกสามีฉันว่า ฉันจะต้องใช้เงิน ฉันจะต้องเกษียณอายุก่อนกำหนด ฉันได้ยินข่าวว่าเธอได้เงินมาจากพ่อ ฉันขอยืมก่อนได้ไหม พอไอ้พอมันอ้างอย่างนี้ปุ๊บ ไอ้แฟนฉันก็ให้ไง ก็ยกก้อนนั้นอะให้พี่ชาย พี่ชายมันก็ไปไปกระทบอ่าไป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 ใส่เงินเกษียณ มันก็เกษียณออกมาก่อน ไอ้สามีฉันก็หาเงิน เออหาเงินเลี้ยงครอบครัวทุกบาททุกสตางค์ก็คือจากตัวเองล้วนๆไม่ได้จากใครเลยอะจากตัวเองล้วนๆเลยที่ที่มีทุกวันนี้คือจากตัวเองล้วนๆจากวันที่เราไม่มีเลยค่ะทุกคน แล้วทีนี้ยังไม่จบ พี่ชายฉันก็ยังพี่ชายสามีฉันก็ยังเมื่อรู้ว่ามีสามีมีเงินเนี่ยนะฮะก็ก็เรื่อยๆก็โทรมาขอเดี๋ยวเมียฉันตรงนั้นเดี๋ยวฉันตรงนี้ซื้อขอกระทั่งซื้อรถเนี่ย จนวันหนึ่ง นะฮะจนวันหนึ่งเราก็มีแนวระเบิดของเราเหมือนกันว่าไม่ได้ เรามีครอบครัว เออ คือคนตุรกีเขาก็รักรักอะไรฮะรักรักครอบครัว หมายความว่ารักพี่รักน้องรักอะไรอย่างเงี้ยฮะเขารักแนวครอบครัวของเขา จนมีวันหนึ่งเนี่ย เราก็บอกว่ามันไม่ได้นะ คนไทยเนี่ย คือคนไทยเนี่ย ต่างคนต่างทำงานจะไม่ก้าวก่ายเงินของกันและกัน เออ คือพี่น้องเนี่ย โดยเฉพาะพี่เนี่ยจะต้องทำงานแล้วก็ต้องดูแลน้องไม่ใช่น้องไปดูแลพี่อะไรเงี้ย สามีก็ยังแอบให้ใช่ไหมจน จนเราเนี่ยก็บอกว่าถ้าเธอจะอยู่อย่างนั้น ฉันก็จะกลับเมืองไทย เพราะฉันไม่ ฉันไม่สามารถที่จะให้ใครมาก้าวก่ายกับครอบครัวเรื่องเงินได้มากกว่านี้อีกแล้ว อะไรเงี้ย คือไม่ได้อ่ะ คือเธอก็ต้องเลือกเพราะเธอมีครอบครัว เธอต้องคิด จนทุกวันนี้เขาก็คิดค่ะ ทุกวันนี้เขาก็คิด อ่า นะคะเหรอคะพี่เดอะพิททุกวันนี้เขาคิดได้แล้ว แต่ทุกวันนี้ถึงแม้เขาจะคิดนะคะสามีฉันน่ะ แต่เขาก็ไม่ได้ให้พี่ชายคนเดียวแหละ แต่เพราะเขาเป็นคนใจดีเนี่ย สามีฉันก็ยังคงแอบให้ญาติพี่น้องเขาอยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นเมื่อเราแต่เมื่อเรามีทุกสิ่งทุกอย่างมาถึงณจุดจุดนี้จากที่เราผ่านความยากลำบากมาแล้วนะคะสีแรกๆแน่นอนที่สีไม่ค่อยอยากให้ตอนแรกๆเพราะว่าครอบครัวตอนนั้นเราเป็นช่วงกำลังสร้างครอบครัวสีก็เลยไม่อยากจะ ขนาดนั้น แต่เมื่อพอมันมีทุกวันแล้วเนี่ยมันมีทุกวันนี้แล้วเนี่ยจนเรามีทุกอย่างเนี่ย แล้วเรามานั่งคิดดูว่าเออในเมื่อเราเนี่ยก็ให้สามีเราให้ครอบครัวเราถูกไหมให้พ่อให้แม่เราอะไรเงี้ย แล้วเมื่อเขาให้ครอบครัวเขาบ้างเนี่ย เราก็ควรจะปิดหูปิดตาบ้าง แล้วแสดงว่าถ้าเขาให้พ่อเขาให้แม่แสดงว่าเขาก็คงแบ่งให้กับ ครอบครัวของเราแล้ว ซึ่งสามีเราก็บอกเขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาก็ก็คือแบ่งไว้สำหรับครอบครัวของเรา ส่วนในครอบครัวของคนที่เขา เขาอยากได้เนี่ย เขาก็ให้อืมเขาก็ให้ แม้แต่ลูกน้องเขาบางครั้งนะฮะภรรยาลูกน้องเขาไม่สบาย เขาก็ตามให้สามีฉันไปจ่าย อืมเขาก็ตามให้สามีฉันไปจ่าย ก็ไปจ่าย เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน นะซึ่งพอเรามานั่งเราเราเรามานั่งอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยแล้วเราก็มีความเชื่อนะคะว่า บางครั้งการตะหนีไป มันตอนคือคนเราเราตะหนีเพราะว่าเราไม่มีถูกไหมนี่เราเข้าใจช่วงที่เราตะหนีคือที่ช่วงนั้นคือเราไม่มี แต่เมื่อเราช่วงที่เรามีและเราให้คนอื่นเขา มันจะมีมาเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าคนที่เรามีเงินเนี่ยอย่าตะหนี เราก็ต้อง support ญาติเราด้วย แต่ญาติแต่ญาติถ้าต้องการเยอะๆก็ไม่ให้ นะเราไม่ให้นะคะ
เข้าใจไหมคะ? <laughs>